Wink White ครับผมก็รู้จริงคำเดียวรู้จริงดีกว่าแบบว่ารู้ พอมาเรียนแล้วก็รู้จริงแล้วกลับไปทำได้ถ้าสมมติแบบว่าเหมือนว่าทำกับเพื่อนหรือว่าไงก็ได้แค่รู้แต่ถ้าสมมติว่ามาเรียนแล้วเรารู้ว่านี้เหตุผลมันคืออะไรอะไรอะไรเราก็สามารถแบบไม่ต้องกลัวว่าที่จะไปยิงโดยแบบว่าเฮ้ยอันนี้ผิดนะอันนี้ถูกนะเพราะเรารู้จริง เริ่มแรกเลยคือความรู้ง่ายๆไม่ได้ใช้ศัพท์ยากแล้วก็คิดว่าแบบว่าพอพูดอะไรแต่ละอย่างเราควรที่จะแบบว่าไปเรียนของเขาดูมันน่าจะเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย ก็รู้จริงคำเดียวรู้จริงดีกว่าแบบว่ารู้อันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้ครับผม ก็ TikTok ก็ได้เรียนครับแต่ได้เรียน เหมือนแบบว่ายังไงการดำเนินอะที่จะทำยังไงเพราะว่าการยิง TikTok มันไม่ได้แค่ยิงแล้วขายได้เลยอะไรเงี้ยมันก็มีหลายองค์ประกอบ เราก็ได้อย่างอื่นไปด้วยคอนเทนต์ ทางที่จะไปทางที่จะทำสมมติว่าอย่างเราจะทำอันเนี้ยเราก็จะรู้เราจะควรทำแบบไหนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยนี่คือการยิง TikTok แล้วก็เราก็จะได้ออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้จริงแต่เราก็ต้องมีวิธีทำไปด้วย ก็ลองมาเรียนดูครับจะได้รู้เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่รู้เราไปทำเราอาจจะเสียเงินโดยที่แบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราทำถูกแล้วแหละแต่เรายังไม่รู้จริงมากกว่าถ้าเรารู้จริงแล้วต่อให้เราเสียเงินเท่าไหร่เราก็ไม่รู้สึกเสียดายหรอกครับเพราะว่าถ้าเรายิงไปเนี่ยเราไม่รู้อะไรเลยเรายิงตามเพื่อนหรือยิงตามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเสียดายเงินแต่สมมติว่าเรารู้แล้วเราทำเองเงี้ยเราจะไม่รู้สึกว่าค่าโฆษณาที่เราจะไปเรียนเงี้ยค่าโฆษณาหรือว่าค่าคอร์สเรียนอ่ะมันไม่ได้แพงหรือว่ามันไม่ได้แบบว่ายิงแล้วเสียไปมากกว่า ใช่ <laughs> ยิงเองเจ็บเองนะภูมิใจที่สุดครับ <laughs> รู้จริง ขาย Wink White ครับผม
โปรโมทสินค้าด้วย
อันนี้ขาย Wink White อยู่ครับพอดีอยากจะบุกตลาด TikTok เลยมาปรึกษาครับผม ผู้จัดการ
โอ้ยจริงๆอ่ะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยส่วนมากก๊อฟจะเป็นคนแบบจัดการอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่หนูอะจะเหมือนแบบอยู่ข้างหน้าอยู่เบื้องหน้าอันนี้เขาจะเป็นแบบเบื้องหลังคอยทำแบบ ad ดู ad อะไรเงี้ยหนูก็จะคอยเหมือนแบบ เหมือนทำการตลาดอยู่ทางแบบช่องทางหน้า Facebook ส่วนตัวนู่นนี่นั่นค่าคอร์สสาม โกหกหนูว่าค่าคอร์ส30,000
<laughs> คุ้มบอกเลยคุ้ม
คุ้มคุ้ม
ก็รู้จริงคำเดียวรู้